เฮ้ย อยู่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 เอามาทีสิไม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้แหละอยู่ อืมนี่ไงลูกบอกแล้วมันใหญ่ โอ้โห ดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาตกปลาช่อนนะครับตอนนี้ผมก็ได้เอาจาระบีนะครับ ใส่เฟืองเรียบร้อยแล้วครับ มันก็หายนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะดังอีกหรือเปล่านะครับ มันก็ช่วยได้เยอะเลยครับ จากที่ตอนแรกนี่มันกอกอกอมานี่คือได้ยินเสียงแต่เฟืองนะครับสงสัยเฟืองน่าจะแห้งนะครับ ผมไปเดี๋ยวเราไปลองดูครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ครับ ผมก็จะใช้เป็นนี่ครับหนอนยางนะครับ ผมนี่ ก็จะเป็นหนอนยางชงนะครับ มีทั้งสลาตันนะครับ แล้วก็เป็นหางบ่วงๆนี้ครับ ไม่ค่อยได้ตกเท่าไหร่ครับหนอนยาง เดี๋ยวเราต้องมาลองดูครับผมว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่าครับ ไปครับ ติดตามรับชมเลยครับผม ลองดูไม้แบบนี้ดูครับ โอ้ติดถนนนี้มี พวกนี้ตกกันบ่อยนะครับ แต่มันก็ไม่แน่ครับ อาจจะกัดหนอนเราก็ได้นะครับ โห น่ากินมาก ตีแบบเท็กซัสก็ได้นะเนี่ย เฮ้ย มีตัวตามมาครับ โอ้น้ำนูนฟูฟ่อง ลองใหม่ลองใหม่ อุ้ยโอ้โหกัดแล้วครับ มีไซส์แน่เลยครับ อันนี้ คือผมเห็นคาตาเลยว่ามันใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย กินแล้วมันนิ่งครับโอ้ยเดินแล้ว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  อืมนี่ไงดูบอกแล้วมันใหญ่ โอ้โห ไซโลครับ อือหือ โอ้เดี๋ยวดูไซส์เดี๋ยวดูไซส์ อือหืออือหือคัน อือหือ อุ้ย ใหญ่จริงครับ โอ้โห มาแล้วครับไซโล เอาปลาขึ้นเฮ้ยหลุดแล้วเรียบร้อยครับ หลุดไปแล้วครับ อือหือ โอ้ยเหลือแค่นี้ครับ มัวแต่เล่นน่ะ <laughs> โอ้โหแล้วตัวยังใหญ่อะ มีโลเลยครับ วัดไม่เข้าไม่เข้ามันด้วยครับ อือหือ เฮ้ย เดี๋ยวหาตัวใหม่ครับ ไปครับ เราลองใหม่ครับ แม่ เอาหมดจะเล่นครับ ผมก็คิดว่ามันกินลึกครับผมปล่อยสายนานหรือเอ นานด้วยครับ อืมน่าเสียดาย เฮ้ย เดี๋ยวเราลองดูใหม่ครับ อันนี้เอาจริงแล้วครับ จะมีตัวอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้ยจิบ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  จิบจิบ กี้เมื่อกี้จิบจิบเห็นหัวเลยครับ แต่มันไม่กัดครับ เราลอง ลองเปลี่ยนหนอนดูครับ เผื่อมันจะชอบแบบนี้นะ นี่เปลี่ยนเป็นสีดำดูครับ ไม่กัดครับท่านผู้ชม แต่มันมีแน่ครับตรงนี้ เปลี่ยนเป็น สลาตันนะครับ ปีน้ำดังขึ้นมาหน่อยครับ นี่ สลาตัน ไป ออกกันน่ากิน โอ้โห ออกมาชาร์จสายวิ่งนะครับผม ปล่อยเกินนิดหน่อย อ้าวสายนิ่งไปแล้วครับ เฮ้ย อยู่อยู่อยู่ อยู่เอามาที่ที่ไม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้แหละอยู่ อือหือ ใส่ดีอีกแล้ว อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าติดอย่าติด อือ ใส่ดีแล้วท่านผู้ชม อันนี้คง ไม่น่าจะหลุด เฮ้ยจะหลุดตรงนี้นะครับ เอ้ย สวยงาม นี่ครับตะนะ โอ้โหไซส์ ประมาณครึ่งโลก็กว่าได้นะครับนี่ กัดเต็มคำเลยครับหนอนชงนะครับสีดำ ไอ้ อุ้ยอุ้ย แหมพลาดไปตวงแล้ว อันนั้นผมว่าใหญ่กว่านี้นะครับ ไปครับอย่าดูตัวต่อไปครับเราจะได้เพิ่มหรือเปล่า ไปครับผม ดูมีตัวอีกหรือเปล่านะครับ ตีใส่ไปข้างฝั่งเรื่อยๆครับ ปลามันน่าจะอยู่ข้างฝั่งนะครับ วันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับนะนะครับวันนี้พอได้ไซส์อยู่นะครับผมกับการมาตกหนอนยางครั้งแรกเหมือนกันครับผมก็เลยมาลองใช้ดูครับถือว่าได้ผลดีครับแต่ทำหลุดไปสักตัวนึงนี่ครับน่าเสียดายเลยครับผมยังไงโอกาสหน้าผมก็จะพามาตกกันใหม่นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับผม